นี่ นี่นี่บิดคมคมบิดสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กันกับพี่นายอีกแล้วนะครับวันนี้พี่นายก็อยู่กับโปรนะครับพี่นายจ้างมาในราคาห้าสิบบาทแต่ว่าเรายังไม่ได้จ่ายเงินเขาไปเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่นายจะบิดเงินโปรได้ไหมไปดูกันในเกมนะครับเดี๋ยวให้เขาหาของให้ก่อนไปดูกันเลยโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าโปรเนี่ยจะหาของอะไรให้เราได้บ้างหาของมาเลยเยอะๆนี่พี่พิมพ์ว่าหาของมาเลยเยอะๆมาดูกันนะครับว่าเขาจะหาของอะไรให้พี่ได้บ้างค้างวะเนี่ยฮัลโหลค้างหรือเปล่าอุ้ย อุ้ย ไม่ค้างทุกคน ไฟมาแล้วดูบินแล้ว บินอีกแล้วอุ้ยไฟเวลสามเลยอุ้ยดูดิแป๊บเดียวเต็มแน่แบบนี้ แป๊บเดียวเต็มแน่ๆเวลสี่แล้วไฟเวลสี่แล้ว โอ้ไฟเต็มแล้วทุกคนเร็วมาก แป๊บเดียวเองนะเมื่อกี้ นับจากเมื่อกี้มาคือแป๊บเดียวเองนะเร็วมากเลยเราจะให้เขาหาของให้เราแบบเยอะๆเลยนะแล้วเราจะบิดไม่จ่ายเงินเราจะบิดเลย บิดแบบบิดคมๆเลยในราคาห้าสิบบาทไม้มาแล้ว เฮ้ยไม้ลอยมาไม้ลอยมาแล้วอย่างเยอะ โอ้เก้าอี้เต็มเลยอ่ะเราช่วยเราช่วยเราช่วยเก็บเราช่วยเก็บโอ้ดูดิทุกคนแป๊บเดียวร้อยไม้อ่ะแป๊บเดียวร้อยไม้เยอะเกินไม่ถึงประมาณนาทีหนึ่งเลยทุกคนแป๊บเดียวร้อยไม้เดี๋ยวดูกันว่าเขาจะทำอะไรให้ผมได้อีกบ้างไม่แนะนำให้เล่นนะครับแต่ว่าอันนี้พี่มาทำคลิปสนุกสนุกให้ดูกันว่าโปรมันจะต้องรู้สึกยังไงบ้างเวลาโดนพี่บิดเงินเพราะว่ามันไม่ควรเล่นโปรนะครับโดยปกติแล้วอ่ะห้ามเล่นโปรเด็ดขาดนะต่อให้มีวันเยอะไปก็ไม่เท่หรอกทุกคนเล่นเองดีกว่าสบายใจกว่าครับอ่าตกตอนกลางคืนแล้ว บินกลับมาแล้วไหนมีอะไรอีกไหม อาหาร ขออาหารหน่อยเดี๋ยวพี่พิมพ์ไปก่อนนะว่าขออาหารหน่อยขออาหารหน่อยนี่ อาหารมาเร็วโอ้โหเค้กเค้กมาแล้วขออาหารได้เค้กมาแล้วอุ้ยเด็กคนที่หนึ่งมาแล้วด้วยโอ้อาหารมาเต็มเลยมีแต่บลูเบอร์รี่ไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ <laughs> เอาแต่บลูเบอร์รี่มามีเนื้อสัตว์บ้างไหมเนี่ยอยากได้เนื้อสัตว์จังเลยโอ้มีแอปเปิลมาด้วยทุกคนสงสัยน่าจะหาได้แต่ผลไม้นั่นไงแครอทก็ตามมาเลยผลไม้จริงๆ <laughs> น่าจะได้แต่ผลไม้นะมีอีกไหมเหล็กล่ะมีเหล็กไหมมีเหล็กด้วยไหมนี่ มีเหล็กด้วยไหมเหล็ก พี่เขียนเหล็ก <laughs> มีเหล็กนี่มีเหล็กด้วยไหมเอาเหล็กมาหน่อยสิ อุ้ยเด็กครบสี่คนแล้วอะเร็วเกินเด็กครบสี่คนแล้วนี่ทุกคนเหล็กมาแล้วดูเหล็กมาเรื่อยๆเลยนะไมโครเวฟโอ้โห ถึงว่าทำไมโปรวันมันเยอะเหลือเกินโอ้โหมันโกงขนาดนี้นี่เองเก็บได้ทุกอย่างเลยเนี่ยโอ้เหล็กร้อยหกสิบแปดเลยทุกคนเยอะนะร้อยหกสิบแปดอุ้ยมีอันใหญ่ด้วยเหล็กมีอันใหญ่ด้วยกินได้ไหมอาหารกินได้ปกตินะครับกดกินได้ปกติเลยน่ากลัวจริงๆโปรแต่เขายังไม่รู้ชะตากรรมว่าเขาจะโดนอะไรจากพี่เขาจะโดนพี่บิดเงิน <laughs> รอบที่แล้วพี่ไม่ได้บิดนะพี่จ่ายแต่ว่ารอบนี้พี่ตั้งใจมาบิดเลยแหละว่าแบบว่ายังไม่เลิกใช้อีกหรอโปรเนี่ยฮะ มันไม่ดีนะโอ้เหล็กสามร้อยกว่าอย่างนี้เรา เอ เอฟ เค ได้ยาวๆเลยนะคุณผู้ชมพี่ซื้อที่ดินฟาร์มมาเลยอาหารเรามีไม่จำกัดแน่ๆโอ้โห เหล็กห้าร้อยแล้วเหล็กยังมาไม่หยุดเลยไม้ก็มาเพิ่มเรื่อยๆเลยนะทุกคนทำอะไรได้บ้างทำให้หมดเลยพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรให้เราได้บ้างแต่แค่แบบอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาเติมไฟให้ตลอดอ่ะ คือแบบอยู่เป็นพันวันสบายเลยถึงว่าโปรทำไมมันถึงแบบหลักพันวันขึ้นกันทั้งนั้นเลยเนาะนี่เขาพิมพ์อะไรน่าจะแป๊บอ่าแป๊บโอเคแป๊บนึงรออยู่ครับรออยู่แต่เองยังไม่รู้ชะตากรรมที่เองจะโดนไงบินแล้วบินแล้วบินไปแล้วบินไปแล้วไปไหนอะอยากรู้ไม่ได้ไปอยู่นี่ดูดิเขาหาให้แบบเรายังไม่ได้ไปไหนนะเราเดินอยู่แต่บ้านโอ้โหผ้าพันแผล <laughs> นี่เอามากันกันกลัวผมโดนกวางตีใช่ไหมเนี่ยเยอะมากเลยโหมีชุดเกราะเหล็กด้วยเกราะเหล็กเอามาเต็มเลยเกราะหนังไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้นะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งผมทิ้งอันนี้ก่อนมาเยอะจริงเกราะหนังเหรอมีกระสุนด้วยมีปืนไหมอะขอดูปืนหน่อยนี่ไงปืนพูดปุ๊บก็ลงมาเลยมาดูกันว่าผมจะมีกระสุนกี่นัดทุกคนกองปืนกองเกราะโอ้โหกระสุนกระสุนเยอะมากเกราะออกก่อนนะครับมีทั้งปืนมีทั้งเกราะเอ็งโดนแน่เอ็งโดนข้าบิดแน่เขาจะบิดเอ็งแน่เอ็งใช้โปรอย่างนี้ไม่ดีเลยทำอะไรได้อีกนะทำมาสิไหนทำอะไรได้อีกโอ้ โห เชื้อเพลิงเราไม่ไม่มีจำกัดเลยว่าโอ้เชื้อเพลิงเราจะไม่มีจำกัดแน่ๆแบบนี้เกินไปดูดิถังเชื้อเพลิงดิทุกคนโอ้โหโอ้นี่มันช่างน่ากลัวจริงๆดูอาหารผ้าพันแผลปืนเชื้อเพลิงกระสุนโอ้อยู่ยาวๆเป็นพันวันได้เลยนะเนี่ยเกินไปเยอะมากทุกคนเยอะมากวันที่สิบเอ็ดเองเนี่ยของเราเยอะมากลอยไปไหนทำอะไรได้อีกทำอะไรได้อีกลอยไปแล้วลอยไปแล้วลอยไปแล้วเดี๋ยวเรารอเขากลับแคมป์มาก่อนผมอยากรู้ว่าเขาจะทำอะไรให้เราอีกไหมอันนี้พี่ยังไม่ได้จ่ายเงินนะทุกคนพี่บอกไปก่อนพี่ยังไม่ได้จ่ายนะแต่เดี๋ยวตอนเราคุยกันไหมว่าตอนเสร็จอันเนี้ยแล้วเราจะจ่ายเงินแต่พี่กะจะบิดเลยบิดแบบไม่จ่ายเลยเดี๋ยวเราพิมพ์ไปด้วยว่าบิดคมคม <laughs> บิดคมคมเดี๋ยวเจอกันไปไหนแล้วล่ะกลับมาแล้ว กลับมาพร้อมกับอะไรอะชุดเกราะเดี๋ยวถามก่อนมีอะไรอีกไหมนี่พี่ถามก่อนมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม ทำอะไรได้อีกไหม โอ้แต่จริงๆอ่ะไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้แล้วนะทุกคนเนี่ยแค่เนี้ยแม่งก็อยู่เป็นพันวันได้แล้วอ่ะ ดูเชื้อเพลิงดิอย่างเยอะนี่เขาพิมพ์มา <laughs> หมดแล้วครับจ่ายตังค์มาเลยทำครบแล้ว <laughs> นี่นี่นี่บิดคมคมบิดคมคมบิดคมคมบาย <laughs> ออก โอ้ยแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะถ้าใครอยากเห็นคลิปแบบนี้อีกคอมเมนต์มานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย